สัปดาห์ที่ 4 ของการวิ่งสู่ชีวิตใหม่
อย่างแจ็คเนี่ยเขาความตั้งใจเขาเลยคือตอนนี้เขาหนัก100 กว่า
ครับ
เขามา <laughs> ร่วมโครงการเนี้ย คือเขาอยากลดน้ำหนัก
ครับ
เพื่อให้ลดน้ำหนัก วิธีการวิ่งหรือระยะเวลาหรือการควบคุมอะไรต่างๆ มันต้องต่างจากการแค่
การเอาเข้าไปของน้องแจ็คนั้นกับการเอาออกมันไม่สมดุลกัน น้องแจ็คกินเป็นกอง ยาก ยาก
วิ่งสู่ชีวิตใหม่ตอนที่ 4 กินให้พอดี
เตรียมอาหารไว้ให้พี่แจ็คอะแต่นี่แบบหาพี่แจ็คไม่เจอ
เหรอ
ใช่ดูดิหมูปิ้งแบบน่ากินมากอะ
ฟังดูเหมือนมาเยี่ยมหมีแพนด้าไงไม่รู้เตรียมอาหารมาด้วย น่าเสียดายวันนี้แจ็คติดถ่ายละคร
ก็กินหมูปิ้งไปนะคะ
ซึ่งไม่มีข้อพิสูจน์ได้เลยนะฮะว่ามันถ่ายจริงหรือเปล่า
อาจจะถ่าย9 โมง
ใช่ไหม
ใช่ที่จริงอาจจะไปทันแต่แบบ
สบายสบาย
ใช่
แต่มันก็มั่วไปซะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทานหมูปิ้งไหมคะ
แล้ววันนี้ออกกำลังกายไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะซื้อมาฝากพี่แจ๊คแต่พี่แจ๊คไม่อยู่
เอ้าคนเราตื่นเช้ามามันต้องทานข้าวไม่ใช่เหรอครับพี่แล้ว
ใช่
ก่อนจะวิ่งมันก็ควรจะมีแรงนะผมว่า
ใช่ความจริงเราต้องทานอะไรก่อนที่จะออกกำลังกายด้วยเหมือนกันเพื่อจะ
ใช่ไหมครับ
พลังงานแต่อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมูปิ้งกับข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเหมาะหรือเปล่าแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีกูรู ผู้รู้เรื่องนี้จริง ๆ เลย
ผู้รู้เรื่องหมูปิ้งเหรอครับไม่ใช่
รู้เรื่องการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีก่อนและหลังการออกกำลังกายอาจารย์นะครับมาแล้ว
สวัสดีครับคุณณรงค์ศักดิ์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
หนูมีคำถามค่ะ ถ้าอย่างพี่แจ็คเดินกินกินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เดินไปด้วยกินไปด้วย
กินไปด้วย
ใช่ค่ะเหมือนที่เคยทำอะค่ะ พี่แจ็คความอ้วนนะ ที่เดินมาจะสูญเปล่า พี่แจ็คต้องเดินเป็น2 เท่า
เป็นไขมัน เอ้ย มันไม่เป็นไขมัน เป็นโปรตีนคือกินแล้ว
ไม่ มันมีน้ำมัน
ได้อยู่ ไม่แล้ววะ
หรือว่ามีต่อ
ไม่ถูกต้องนั่นแหละ
แล้วคือแบบมันไอที่เดินมาก็จะแบบสูญเปล่าไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้แจ็คลดน้ำหนักไม่ได้ เพราะว่าเอาเข้าไปมากกว่าเอาออก คือเวลาแจ็คเดินเนี่ยพลังงานใช้ไปไม่กี่แคลอรี่หรอก สมมุติว่าใช้ไปประมาณแค่ 120 แต่แจ็คเอาเข้าไปข้าวเหนียวหมูปิ้งก้อนนี้ถ้าแจ็คกินหมดเนี่ยนะ
ครับ
มันตกประมาณ 600อ่ะ
เดี๋ยวนะฮะถุงนี้คือ600กว่าแคลอรี่
ประมาณนั้นฮะ ถ้าหมดนะฮะ แค่หมูปิ้งเนี่ยมันปาเข้าไป 500 แล้ว
ครับข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวเหนียว
2 อันนะครับ
480 2 อันนี้ประมาณ 800 ถึง 900 แคลอ
พันสิ แคลอรี่
เอาไปทิ้งเถอะค่ะ
รี่
เอาไปทิ้งเถอะค่ะ
เรามาดูตัวอย่างที่ไม่ดีของการรับประทานอาหารหลังออกกำลังกาย หลังการวิ่งที่ญี่ปุ่น แจ็คก็กินแบบนี้ครับ
เริ่มจากการเลือกอาหารก่อนนะครับ เราอยากจะลดน้ำหนักให้มันลงจริงเนี่ย ก็ควรจะเลือกที่มีพวกโปรตีนแป้งอย่าไปกิน
การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก
ครับการออกกำลังกายเพื่อจะลดน้ำหนักนั้นต้องมีการคำนึงอย่างนี้นะครับว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอจะต้องควบคุมอาหารด้วยการออกกำลังกายอย่างเดียวโดยไม่ควบคุมอาหารลดน้ำหนักได้แค่ 1% แต่ถ้าคุมอาหารอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายเลยลดน้ำหนักได้แค่ 9% แต่ถ้าออกกำลังกายด้วยแล้วลดน้ำหนักด้วย สามารถที่จะ ควบคุมน้ำหนักได้หรือลดน้ำหนักได้ถึง 90% แต่การควบคุมอาหารนั้นเราต้องคำนึงถึงการกินผักผลไม้ให้มากขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดลดการกินอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะครับแล้วก็กินแป้งน้อยลงเราสามารถคุมน้ำหนักได้การออกกำลังกายต้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วัน ครั้งละประมาณ 30-45 นาทีแล้วออกบ่อยๆออกถี่ๆจะสามารถลดน้ำหนักได้ครับ
วันนี้เรามีเพื่อนใหม่ครับเนื่องจากว่าเห็นพวกเราเริ่มต้นออกกำลังกายแล้วรู้สึกผิดรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้ทำดีต่อร่างกายมาเลยก็เลยขอมาร่วมวิ่งด้วยฮะคุณอ้อมสุนิสาสวัสดีครับ เคยออกกำลังกายบ้างไหม
ช่วงสั้นค่ะ อ้อมออกช่วงสั้นคือช่วงที่จะเล่นคอนเสิร์ตจะออกอยู่2 เดือน
อ๋อก็คือเตรียมตัวเพื่อเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะอันนั้นมันจำเป็นแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่า ร่างกายมันไม่ได้เป็นแนวตั้งกับเส้นโลกมานานแล้วอะ
<laughs>
วันหนึ่งอ้อมไม่เคยแบบเดินได้ไกลเกิน5 นาทีนะพี่
เพราะส่วนใหญ่เวลาเดินก็จะเดินท่านี้ด้วยฮะ
ไม่ใช่ด้วยเฮ้ย
อ๋อไม่
อยู่ออฟฟิศอะอยู่ออฟฟิศเราจะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ออฟฟิศเราก็จะนั่งขับรถเราก็นั่ง
<laughs> ใช่ใช่ จัดรายการก็นั่ง
จัดรายการก็นั่งอะ คือแบบว่ามีความรู้สึกว่าอ้อมต้องการชีวิตตั้งฉาก
ไปงั้นเราไปตั้งฉากกัน
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการวิ่ง กิจกรรมทางกายเผาผลาญแตกต่างกัน ในหนึ่งวันเราทำกิจกรรมหลายอย่างที่เรียกว่ากิจกรรมทางกายหรือ physical activities ทั้งการทำงานบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูบ้าน ล้างรถ รดน้ำต้นไม้ เดินเล่น ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน พายเรือ ซึ่งแต่ละกิจกรรม พลังงานจะถูกเผาผลาญต่างกัน ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของกิจกรรมที่ทำ พาหมาไปเดินเล่น 1 ชั่วโมง เผาผลาญพลังงานได้ 120-180 กิโลแคลอรี่ ทำงานบ้าน 1 ชั่วโมง เผาผลาญพลังงานได้ 150-200 กิโลแคลอรี่ ปั่นจักรยาน 1 ชั่วโมง เผาผลาญพลังงานได้ 240-500 กิโลแคลอรี่ ว่ายน้ำ 1 ชั่วโมง เผาผลาญพลังงานได้ 500-800 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าคุณวิ่ง 1 ชั่วโมง เผาผลาญพลังงานได้ถึง 600-1,500 กิโลแคลอรี่
ทุกทีเวลาแจ็คผ่านเส้นนี้ครับย่านนี้นี่คือจุดที่เขาชอบแวะเลยครับ
อ๋อ นะฮะ
เนี่ยครับมีปลาท่องโกหมูปิ้งข้าวแกง
สงสัยหมูปิ้งก็ซื้อจากแถวนี้แหละ อ๋อ
ขายอะไรอะจ๊ะ จริงป่ะ รอสักครู่เดี๋ยวกลับมากิน